ค่ะอาหารเที่ยงเด้อวันนี้ อาหารเที่ยงนะคะไม่มีอะไรพิเศษค่ะเป็นอาหารประจำบ้านก็คือว่าแครอทตำนะคะ ตำแครอทค่ะนี่ค่ะ เป็นอาหารประจำบ้านค่ะขาดไม่ได้นะคะ เพราะเราไม่ซื้อมะละกอค่ะ แล้วก็อันนี้ก็มี หมูเค็มคั่วค่ะ หมูเค็มนะคะหรือเขาเรียกเบคอนนะคะ แล้วก็เป็นน้ำพริก หมูคั่วค่ะเป็นเบคอนนะคะน้ำพริกหมูเค็มค่ะ แห้งๆนะคะ แล้วก็มีผักกาดแก้วสดๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักค่ะผักบดแล้วก็ปั้นทอดนะคะ ผักบดนะคะที่เขานิยมเรียกว่า chicken nugget แต่อันนี้ไม่ใช่ไก่นะคะอันนี้เป็นผักค่ะก็จะคล้ายๆกับ เนื้อไก่แต่ไม่ใช่นะคะแล้วก็ข้าวมานะคะ อาหารประจำบ้านค่ะขาดไม่ได้คือแครอทตำค่ะ เราไปดูแล้วก็มีแต่แครอทนะคะแตงกวาก็ ก็ไหวค่ะแต่วันนี้เราอยากกินแครอทนะคะกับ ผักกาดแก้วแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็โจกโยกมือเนาะ น้ำพริกหมูเค็มค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำงานค่ะวันนี้อยู่บ้าน ไม่ค่อยสบายค่ะ มานะคะวันนี้กินแครอทตำค่ะ ไม่มีปลาร้านะคะ พอดีเรามีกะปินิดนึง ตำแครอทใส่กะปิค่ะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบ เราก็จัดการกับมือนะคะอยู่คนเดียวแสนอร่อยค่ะ ส้มตำ หมูเค็มค่ะ น้ำพริกหมูเค็มนะคะ อร่อยมาก ก็เป็นอาหารง่ายๆเนาะ ไม่ได้พิถีพิถันเป็นอาหารตามร้านนะคะ เป็นอาหารที่เราอยากกินอะไรเราก็กินเราก็ทำ ก็เป็นชีวิตจริงของเราเอง ชีวิตจริงที่ไม่ได้ปรุงแต่งค่ะ เราอยากแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นค่ะเราไม่ได้สรรหาอาหารตามร้านนะคะแบบร้านนะคะ น้ำพริกหมูเค็มง่ายๆไม่ได้มีอะไรมากมาย ง่ายมาก เพราะทางนี้หมูเค็มหาง่ายค่ะ หายากที่สุดก็คือหมูมัน หมูสามชั้นสดหายากมาก มีแต่เบคอนหรือหมูสามชั้นที่เขา เอาไปหมัก เรียบร้อยแล้วแล้วก็มาขายแล้วก็แพงมาก หมูสามชั้นดองนี่แพงมาก <coughs> หมูสามชั้นสดนี่หายาก มีแต่หายากก็ต้องไปคอยจ้องเอา นานๆก็จะมาสักทีนึง